เข้าละเข้าละเข้าละ
ไอ้นั่นน่ะเห็นไหมใส่หมวกสีดำทางขวา
อ่า
ไอ้เหี้ย
ตำรวจตำรวจเอา
ไอ้ดิ
ไงไม่ต้องมาเลยมาเลยมาเลยมันเห็นมันเจอ เข้าไป
เข้าไปเข้าไปเข้าไปผมยิงฟรีลอกไปเออมึงเล่นลงหน่อย
มันจี้ไว้ว่ามันจี้ไว้ว่า
ชนรถดิ
มันจี้ไว้เดี๋ยวมันก็หาว่าไอ้นี่ บังมันจี้ไว้ยา
มันยิงนะมันยิงนะ ออกกันออกกันออกกัน
ยิงไงสัตว์ กูวิ่งมาแล้วนะ เออ
พี่ไหนพี่ไหน
อยู่บนหลังคาตัวนึงมันอยู่บนหลังคาตัวไหนดิมึงเล่นอยู่นะศูนย์ไกลยิงไกลหน่อยดิพวกกูเข้าใกล้ได้อะเออ
กูไม่ใช่เทสดีกูไม่ได้ขับเทสลาขณะที่เมียมึง FC เธอมองว่ากูเป็นเอ็กซ์ตร้าเอลเธอโยแบบเอ็กซ์ตรีมโทษที่ตัวกูเมตาหุ่นเมียมึงก็เอ็กดีแต่กูไม่ได้เล่นเอซ่ากูไม่ใช่เทสดีกูไม่ได้ขับเทสลาขณะที่เมียมึง FC เธอมองว่ากูเป็นเอ็กซ์ตร้าเอลเธอโยแบบเอ็กซ์ตรีม
หาตรงน้อยๆไหมหาตรงน้อยก่อน
หุ่นเมียมึงก็เอ็กดีแต่กูไม่ได้เล่นเอซ่าไม่มีหรอกเบนกูขึ้นแต่มินิ
ฝั่งไหนไอ้บ๊อบเล่นฝั่งนู้นเลยบ๊อบเดี๋ยวกูเล่นฝั่งนี้บ๊อบเล่นฝั่งเพื่อนให้ฝั่งนู้น
ไม่เอาอัดก่อนกูดูแต่เอ็กโซติกอะใครที่บิดเดี๋ยวมึงขัดข้องอะพวกกู
อยู่ตรงกลางตรงกลางตรงกลางสองตัว
ไอ้บ๊อบมาที่กูได้ไหม
ได้
พวกกูสุดจริงกูว่าพวกกูหลุดว่ะแต่กูก็ยัง
มาอยู่แต่ว่า รถขับยากคนนึงนะ
กูว่ากูสุด
ยางแตก
แต่ปากมึงยังไม่หุบนะเอาส้นตีนของกูไปอุดจริง
ซ้าย
เสกกู sorry ใจกันยามค่ำยัน
มาแล้วผมอยู่ข้างบังละ
ไว้เผื่อคอรี่มึงเอาไม่มันเธอเลยรูปคำเธอบอดี้นั่งโตโยต้าหรือออดี้กูจะไม่พวก
มึงจอดลงหน้าเลยเดี๋ยวไอ้บ๊อบ
อะไรไม่เป็นกูแนะนำเองเธอควรจะไม่ใช่เทสดีกูไม่ได้ขับเทส
เห็น
ที่เมียมึง FC เธอมองว่ากูเป็นเอ็กซ์ตร้าเอลเธอโยแบบเอ็กซ์ตรีมโทษที่ตัวกูเม
บังอ้อมมันเยอะมันอ้อมเยอะมันอ้อมเยอะมันอ้อมเยอะ
ดีแต่กูไม่ได้เล่นเอซ่า
ไม่มีไนกี้เพราะกูใส่แต่
ตายตายตาย
กูถาม
ไปตรงกลางตรงกลางตรงกลาง
เป็นประเพณีเรื่องผู้หญิงกูไม่ค่อยยุ่งเพราะพวกกูมุ่งแต่เคมีถ้าประวัติมึงไม่ชอบ
ไอ้หมวกกันน็อกก่อนหมวกกันน็อก
ถอยแล้วถอยแล้วถอยแล้วถอยเดี๋ยวพวกกูเดี๋ยวพวกกู
ตาย
มึงออกมามึงยืนหน้ามาแดก
ตายอีก
ถึงคาต้องบอกลาแค่อยู่นิ่งๆพวกกู
ฝั่งซ้ายฝั่งซ้าย
ออกหน้าหรือออกตาถ้าวันไหนที่พวกกูเศร้ากูก็แค่เข้ามากอกยา
หลัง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 ไอ้เล่ถอยเล่ถอย
โฟกันแบบโนคอนโตกูฟิปยาวให้มึงคิดเอากูซิดดาว
ตายบ้านตายบ้านตายบ้าน
ฮิปฮอปเปิดติ๊กต็อกมึงก็เฟี้ยวแต่แรปอย่างติ๊กต็อกให้มึงกลับ
ตาย
น้องดู
ผมไม่มีเกาะนะผมไม่มีเกาะนะเอาเลยได้เลยเอาเลยได้เอาเลยได้
เอาไปเอาเลย
ขับลง
เอาเลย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 
มีตัวหลุดเอาตัวหลุด
มีเจเตอร์
เขาพาขับ
นั่นเอาเลยนะกันขาวดีนะกลัวไหมนะ
กูไม่ใช่เทสดีกูไม่ได้ขับเทสลาขณะที่เมียมึง FC เธอมองว่ากูเป็นเอ็กซ์ต้าเอลเทโยแบบเอ็กซ์ตีมโทษที่ตัวกูเมตาหุ่นเมียมึงก็เอ็กดีแต่กูไม่ได้เล่นเอซ่า
ตายสองกันตายสองกันสองกัน
ข้างนอกใช่ไหมข้างนอกใช่ไหม
ขณะที่เมียมึง FC เธอมองว่ากูเป็นเอ็กซ์ต้าเอลเทโยแบบเอ็กซ์ตีมโทษที่ตัวกูเมตาหุ่นเมียมึงก็เอ็กดีแต่กูไม่ได้เล่นเอซ่า
ทำทรงตัวพอดาทำตัวเหมือนพวกมึงหล่อถ่ายรูปทำไม
ซ้ายมือเห็นปะ
จังแต่โทษทีนะมึงไม่ได้หล่อเมียมึงโดนกูหลอกพวกมึงโดนกูต่อระวังส้นตีนติดหน้าถ้ามึงยังเก๊กกันอยู่ตลอดมึงอยากกวนตีนนี่มากถ้ามึงไม่อยากเจอตอนกูบ้ามึงอยากมาทำเป็นซ่าถ้ามึงไม่เก่งในเรื่องที่กล้าเมียมึงเรียกกู FC กูเลยให้เธอมานอนแล้วไอสัตว์ตอนนี้กูโคตรจะเมาไอสัตว์ตอนนี้กูโคตรจะบ้า เคสักเนตเดกูให้มึงเคสักเนตเดไอสัตว์มึงเดแต่พูดมึงยังไม่โตทางด้านความคิด
ผมลงยิงนะ
ตอนเดียวเอาแต่ชิดเดเมียมึงเข้าไปชิดเดกูเลยเข้าประกบเลยทำให้กูได้เข้าพิชิตเด
กูไม่ใช่เทสดีกูไม่ได้ขับเทสลาขณะที่เมียมึง FC เธอมองว่ากูเป็นเอ็กซ์ต้าเอลเทโยแบบเอ็กซ์ตีมโทษที่ตัวกูเมตาหุ่นเมียมึงก็เอ็กดีแต่กูไม่ได้เล่นเอซ่า